สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจร Channel พี่น้อง มื้อนี้บ่าวจรก็ออกมาให้มาหน้าคือเก่าเนาะ บ่าวจรก็สิไปหารอเบิ่งปลาขอดเนาะพี่น้องปลาขอดอยู่ตามไร่นาเฮาเนาะฝนมันก็บ่ตกหลายมื้อแล้วพี่น้องน้ำตามไร่นาก็น่าสิบกแล้วเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวครับไปเบิ่งไปชมกันเลย ตอนนี้ก็กำลังพากันย่างไปเนาะพี่น้อง ไปกับสาวพร
สบายดีพี่น้อง
สิไปเบิ่งปลาไฮ่เดียวเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะ เจ้าว่าเป็ดกินเบิดแล้วบ่จัก เพราะว่าเมื่อวานนี้ว่าสิเอาวานนี่หน้ามันยังหลายอยู่เนาะ มื้อนี้ก็สิลองไปเบิ่งเนาะพี่น้องว่า สิยังเหลือส่ำใด ตอนนี้ก็มาฮ้อนไฮ่เฮาสิเอาแล้วเนาะพี่น้อง ปลา เป็ดกินเบิดแล้วบ่จัก หากเห็นปลาข่อน้อยตัวหนึ่งเนาะ อย่างเฮาเลาะเบิ่งก็เห็นแต่ปลาข่อน้อยตัวเดียวเนาะพี่น้องดิ้นอยู่ ก็เป็ดกินเบิดแล้วบ่จัก นี่ตัวนี้ก็ปลา บางโตก็ บืนขึ้นโนนเบิดเนาะ บ่จอนคิดว่าบ่มี เห็นอยู่เนาะพี่น้อง จับบ่ได้ซับเนาะพี่น้องหลุดลงน้ำคือเก่า
มาดำมามา
ปลาก็หาก็ได้ตัวเดียวพี่น้อง ปลาข่อกอกน้อยตัวเดียวเนาะ หาเบิ่งครับบางตัวมันก็หมุนตมเนาะ
น้ำมันยังบ่บกไปเลยเนาะ
หาบ่เห็น โอ้ยสวิงกะ อยู่แถวใด หาขั้นมันจัง
เห็นอยู่บ่โตมันนะ
นี่ได้อีกเลยพี่น้อง
ปลายัง โอ้ปลาข่อน้อย
ข่อน้อย
นี่พี่น้อง
ใหญ่ปานนั้นเนาะ
ตัวสำกลาง
หางุมหาขั้นมันตามขี้ตมเนาะ
พอดีก็เข่าหุ่นหมด เอียงนี่เลย
ปลายังโอ้
โอ้ปลาดุกลองปักมือดิ
ปลาดุกน้อยก็ได้อยู่เนาะ
ยังอันนี้คือปิงนี่
ไป
นี่ เอ้ยขนลุกมันปิงบ่
ออกไปเลย
คือขี้ตม
ขี้ตม
<laughs> ขี้ตมมันเป็นคือปิงเลย ข่อยแล้วก็เข่า มันหมุนขี้ตมน้ำมันยังลายอยู่เนาะ เอาพ้นบ่ตกใส่นี่มืออื่นนี่ยันแห้งดู น้ำมันยังบ่บกปานใด ถ้าเกิดว่าฝนบ่ตกใส่มือใหม่จะมาเบิ่งอีกตอนน้ำบก นี่เด้ปลาซิวมีอยู่แต่ว่าน้ำมันยังมีอยู่มันเลยเก็บบ่ได้เนาะ
มาออกสระบ่
เข่าก็งามงามหมองนี่ มีฮอดกุ้ง เอาใส่เห็นกุ้งเต้นสิ ลายอยู่แต่ว่าเก็บบ่ได้ ป้ากุ้งก็ลายอยู่นะ อือฮึ กุ้งลายอยู่นี่กุ้งฟอย ป้า แต่ว่า น้ำมันยังอยู่มันก็เลยเก็บบ่ได้
นี่ตัวนี้กะได้อีกละ
ปลายัง
ปลาคอ
ฮะ มีแต่โตสำนีเนาะ ปลาคอกระทังก็
เอาไหม
คะแนนพ้นประตกใส่มาจอบเอากุ้งกับซิว
ชิวเขา
มีแต่ปลาคอปลาดุกเนาะ หาบางอย่างมันบืนไปอีกทาง
โตก็หมุนตม
ตมบ่เห็นมันเนาะ
โอ้ปลาเข่ากระสูงขนาดเนาะเข่ากระงามขนาด แถวนี้
เข้าสูงเพียงตำเอิก บรรยากาศยามแลง ดีหลาย
แล้วก็ดุกน้อยนะพี่น้อง
มันมีอยู่แต่ว่าเราบ่เห็นมันเนาะ มันหมุนตมนะ
ได้ละ
นี่ล่ะ อุ้ยน้องกระโดดออกอีก หลายโตเติบแล้วเนาะ
แม่นบอสตัวนี้ มีอยู่ปะจ๊ะ
นี่อีกก็มันก็บ่เห็นมันดอก โอ้ปลาซิวปลากุ้งมันก็มี ปลายัง
ไปวะปลาขอวะ
ลองปลาดุกปักมือเด้อ
นี่พี่น้องได้อีกละ
โอ้ตัวนี้ใหญ่เติบเนาะหรือซ้ำกันบ่
ตัวนี้ใหญ่กว่า
โอ้ ใหญ่กว่ามือ ได้โตเติบแล้วเนาะ
กวนไปกวนมากอะ
มันมีอีกมันหมุนไปแถวไปใกล้บริเวณใกล้เคียงนะมันนี่
โค
พอปลาอีกแล้วบ่
จะปลายัง
ปลาได้
ปลาคอยล่ะ
ตัวใหญ่บ่
คอน้อยนะพี่น้อง
มีแต่รุ่นนี่เนาะ
ที่มุกนี่กัน มันตบนะบางตัว
มันกระจายกันไปน่าจะลายอยู่แหละปลา พ่อปลาบ่โอ้โอ้ลง ลงขี้ต้ม
พอไหนอ๋อมันอยู่ในกาบไม้
อยู่ในกาบไม้
นั่นนี่ปลากั้ง
เบิ้ง
หมุนที่ตม อันนี้ปลากั้งเนาะขี้มันแดง
ปลากั้งคือปลาขอกั้งที่มันแดงๆนะพี่น้อง เหยียบก็เข่าแล้วหมุนมาละ ต้มล่มต้มน้ำเนาะ ต้องหาเบิ่งขังมันไป กระจายกันไปเนาะ เอากุ้งก็จะเป็นตัวใหญ่
นี่พี่น้องตัวนี้กัน เห็นแต่หัวมันเนาะ ปลาเลยขี้ตม โอ้ยปลาปลากั้งเลยพี่น้อง
โดนที่ตมเหรอ ไป
ขอกั้ง
ขอ
ปลากั้งในสองตัวนะ
กวนไปกวนมากับพ่อ
กวนไปกวนมากกันอยู่ตามขี้ตมเนาะหมุนตม
ก็เข้าก็มันกดเลย ตักเอาปลาซิว
คิดว่าโบมีเนาะพี่น้องก็ได้หลายเติบเนาะในนี่ก็
ตักเอาปลาซิวไปมุก
คิดว่าปลาแล้วมึงโดลงมานำอีกเลย
ตำเต็มตำเต็ม
ขึ้นไปโด
ขึ้นนะลูกเข่าสิก้นนะ
สะพอนกันครับปลาซิวเนาะ ซิวก็มีบ่ค่อยลาย
มันก็อยากหาปลาพอมันโดนดิ นี่ ได้ได้ก็เอาสิ
หาเบิ่งดีๆเด้อเผื่อมันเบินขึ้นโนน
บืนไปถอดหีบแล้วสมควร
ปลาเรือเปียดกิน เขี่ยเบิ่งตามขี้ตบเนาะพี่น้อง พออีกแล้วพี่น้อง ปลาข้อน้อยเนาะ หมุนตุ่ม ไปซะละ
ได้อยู่แล้ว
ทางไหนล่ะ
กระโดด
มาที่ละ ได้แล้วพี่น้อง หาเบิ่งดีๆเนาะตัวใดมันหมุนตมมันก็ขึ้นมาเนาะ ตอนนี้ก็หาเบิร์ดแล้วเนาะพี่น้องเขาก็สิย้ายไปแจใหม่เนาะไปแจ พุ่นบัดนี้ คือวันนี้ก็ได้หลายโตเติมเนาะปลาขอน้อย เบิ่งคือสิบ่มีเนาะ กวนไปกวนมาไปเห็นเสย น้ำขอนเนี่ยมาใส่เป็ดกบจะว่าได้บ่จัก มาต่อลองนี่ต่อเนาะ ลองนี่ก็สิมีบ่จัก
ทั้งคู่เด้ทั้งคู่มีบ่
ทางพุ่นคอนบ่ บ่เห็นมีพี่จ้ะ
ขโมยได้มัน
ลูกปลานิล มีอยู่ลูกปลานิลเลย
มันสิหยุดหยุดหยุด แต่ว่าน้ำบ่ทันบก
ลูกปลานิลน้อยพี่น้อง
ปลายัง ปลาซิวลายอยู่
เราต้องกวนให้น้ำมันขุ่นเนาะพี่น้องปลามันจะขึ้นมาเนาะ ปลาเนี่ยแต่ เสร็จละ
นี่ก็มีตัวน้อยยังอยู่
ปลาอย่างเนาะกินนี่ปลาขาวบ่หรือปลาปาก กวนให้มันขึ้นมาก่อนเนาะ ได้แล้วพี่น้อง จักปลาอย่างนั้นจะเป็นปลาขาวเนาะ ปลาปากบ่เป็นปลาขาว อันเดียวเขากวนให้น้ำมันขุ่นปลาซิวก็เริ่มขึ้นมาเนาะพี่น้อง เริ่มขึ้นมาหัวช่องแล้วเนาะ ปลาขอน้อยผมมีบ่ลองเนาะ ทางนี้ก็มีเนาะพี่น้อง ทางนี้น่าจะมีหลายอยู่เนาะ ปลาขอก็น่าจะมีอยู่ทางนี้ คนให้น้ำมันขุ่นก่อน นี่พี่น้องตัวนี้ก่อน ตัวนี้ อุ้ยหลุดไปซ้ำ โอ้ จับยากแท้ โอ้ปลานิลก็มีหลายตัวอยู่เด้อ ได้เลยพี่น้อง นี่พี่น้องตัวนี้กัน เทิง
บ่เอาน้ำใส่บ่
บ่เดี๋ยวมันดิ้น
ปลามันไปชงสมโตเนาะ ปลาซิวก็ลายแต่ว่า โอ้นี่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 หันหันหันไปแล้ว มันไปบนน้ำน้ำนี่นี่นี่ ลายโตอยู่ปะนิน ปลานิลมันลงมาจากพายของแล้ว เราก็ต้อง อันนี้นี่ เราก็ต้องเอาเนาะ
ใส่
มันไปแล้ว ถ้าบ่เอามันก็แบบฝนตกน้ำมาเดี๋ยวมันก็ไปน้ำไปเนาะพูนพูน นี่ลายโตอยู่นี่นี่
เหยียบปลาดุก
เหยียบปลาดุก
มันบอกปลาตีนพี่น้อง ลูกน้อย
จะเป็นปลานิลลงมาจากหนองเนาะเอาไปเดี๋ยวมันไปน้ำไป ปลาขอน่าจะมีเนาะแต่ว่า น้ำมันลายเด้ ได้ลายเติบแต่ได้เนาะ เอา
นี่
มันจะปลานิลพี่น้อง ใช้คุกใช้คุก บักโด บักโดก็หาปลาพอโดบ่ลูก
คูณให้น้ำมันขุ่นกลางขึ้นมา
ปลานิลน้อยนี่ลายขนาด
ลงมาในนี่ยังไม่ได้ปลาขอปลาโตเนาะพี่น้อง ได้แต่ปลานิล
ได้ปะบ่ได้
บ่ได้ซ้ำไปทางไหน ปลานิลน้อย
ก็ปลานิลน้อย
น้ำดูนี่มันอยู่แถวเทิง พอนี่เด้พี่น้องปลาคอ
อ้วนแล้วก็ปบเนาะ
คนกวนน้ำขุ่นแล้วมันเบือนขึ้นเทิงเนาะ
นี่มันปลาขาวบ่ตัวนี้ ปลายังมาแข่งปลาธรรมชาติบ่
นี่พี่น้อง ตัวใหญ่เติบเนาะ เด้ได้พอ
นี่นี่นี่ลายโตอยู่เด้
ปุพอมกเลยเนาะพี่น้อง หาปลาน้ำขอนมันก็ม่วนแล้วพี่น้อง
ม่วน ม่วนเลย หาปลาน้ำขอนยังลายโตอยู่
ปลาปล่อยก็ลงมาเนาะ
ลอยไปลอยมา
ปลาปล่อยลงมาจากหนอง
นั่น ไปรวมรถทั้งคู่
เจ้าปลาขอปะจัก
ปลาขอมาจากหรือปลานิล
หาเบิ่งตามจะหลอกจะล็อกเนาะเพื่อมันนี่ เหยียบปลาเลยพี่น้อง ใช่เลย ปลาคอ คอน้อย ทางไหนล่ะ ได้อีกเลยพี่น้อง ปลาล่องนี่ฮะก็ได้ปลาคอสองตัวเนาะ
นี่เฮ้ย
ปลาคอน้อย
โอ้เฮ้ย
ซับพอมาเห็นปลาคอเลย ไม่ใส่
จับได้อยู่ป่ะเบิ้ง โอ้ย
โอ้ เนี่ย
นี่ มันกระโดดหัวเอาไปได้แท้ๆมัน
อยู่ใส่
ได้ปะ
โอ้
นี่ตัวนี้ โอ้
นี่พี่น้องได้เลยโอ้มีหลายตัวเด้อ ได้
ตื่นเต้นเห็นปลาขอ ม่วนม่วน ผักอะไร
เพิ่มขึ้นเทิงเลย
เจ้ามีอีกนะ น่าจะมีอีกนะ
จึ๊บโอ้ยจับปลามือเดียวบ่ได้
เอาลูกพุ่นพุ่นพุ่นไปแล้วพุ่นเอา
ไปเอาทางมาไป
เอาทางกัน โอ้
ไปทางไหนละตัวนี้
ใหญ่บ่
บ่
นี่ทำบ่ ข้อหมูเดียวกัน่
นี
ลายเนาะปลาคอ
ได้อีกแล้ว
ตัวน้อย
ใส่ปลาคอเจ้า
<laughs> ตัวน้อย
พอปันกันครูมาเลย
เอามาเต้นเอา
เบิ่งดีๆลูกปลานิลกับลายกันเนาะ
ฝนตกมาแล้วมันไปน้ำน้ำเบิดเลย
แต่ลูกปลานิล นี่พี่น้อง แต่ลูกปลานิลน้อยเนาะ ปลายัง
ปลานิลน้อย
แต่ว่าตัวใหญ่
เอาชูนมือเด้มันใหญ่กว่าปลา ใหญ่กว่าปลานั่นเด้ใหญ่กว่าปลาซิวแต่ว่าตัวใหญ่นะ
บ่เห็นปลาขอตัวใหญ่เนาะ
บ่มีตัวรุ่นนี้แหละ ตัวใหญ่มันอยู่น้องก็จะว่า ใบเข่ามันดำไม่เดียวมันต้องดู
จากปลาอย่างกี้นี่ ปลาขอน้อยบ่ หมุนไปใส่ละ ปลาซิวปืนมาเอาเนี่ยพอดีเลยเนี่ยน้ำมันยังไหลอยู่ยังเอาบ่ได้เนาะ
ฝนบ่ตกใส่เนาะ
ตอนนี้ก็เริ่มค่ำเลยเนาะพี่น้อง ป้ามือป้ามือใหม่อยากมาเอามัน
หน่อยยังมาเก็บปลาซิวเนาะปลาขอปลายังก็ยังมีอยู่
มันหมุนตมเนาะมัน
เพราะว่า เขาเก็บบ่ได้
โตกะบ่เห็นมัน
น้ำมันลายค่ะดิ
ตอนนี้เขาก็เศร้าหาปลาแล้วเนาะพี่น้องปลาเขาก็ได้หลายโตเติบเนาะ พอได้อู้กินแรงอยู่เนาะ มีทั้งปลานิ่นปลาขอน้อยเนาะ ปลาซิวก็บ่ค่อยได้ปานใดเนาะเพราะว่าน้ำมันยังหลายอยู่เอายังเอามันบ่ได้ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่จอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งให้บ่จอดนำเนาะ เพื่อสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง